เริ่มแล้วนะคะสำหรับการสอบช่างแอร์มาตรฐาน PSI ที่เราแจ้งประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนช่างได้เข้าร่วมอบรม และสอบเกี่ยวกับมาตรฐานช่างแอร์ไปในตอนสัมมนาค่ะ PSI ไม่รอช้านะคะ เพราะตอนนี้ได้ทำการอบรมเพื่อนช่างแอร์ไปแล้วรุ่นที่ หนึ่ง ที่ศูนย์ฝึกอบรมช่าง PSI หรือ PSI Training Center โดยการอบรมช่างแอร์มาตรฐาน PSI นี้ใช้เวลา สอง วันเต็มค่ะ แบ่งเป็นภาคทฤษฎี หนึ่ง วัน ภาคปฏิบัติรวมถึงการสอบอีก หนึ่ง วัน เรียกว่าอัดแน่นเต็มอิ่ม จบคอร์สแล้วไม่ใช่รับแค่ใบประกาศนียบัตรประดับร้านเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือสามารถรับงานติดตั้งแอร์ได้ทันที เก็บเงินเข้ากระเป๋าได้แบบสบายๆยังไงล่ะคะ เอาละค่ะ เรามาดูบรรยากาศความเข้มข้นของเนื้อหาในวันแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ
น้ำยาแอร์เนี่ยมันมีสามเบอร์หลักๆใช่ไหมที่ใช้อยู่ใช่ป่ะ แน่ๆแหละนะครับที่เรารู้อยู่ไอ อาร์ ยี่สิบสองเนี่ยนะครับเป็นของรุ่นเก่ามากเลยใช่ไหมครับและ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ด้วยทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วข้อดีของมันคืออะไรประเด็นก็คือว่าตอนนี้มันใช้กันอยู่สองตัว พวกเราใช้อยู่ตัวนี้ใช่ไหม สี่ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ หรือเปล่าประเด็น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ พวกเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่เกิดรั่วและน้ำยามันพร่อง ประเด็นคุณต้องถ่ายทิ้งทั้งหมดใช่ไหมครับ ส่วน อาร์ สามสิบสอง ไม่ต้องเลย คุณรั่วสมมติมันพร่องก็ เติมเข้าไป เราจึงไม่เลือก อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เราถึงตัดสินใจไม่เอาเลยเพราะว่าเราไปเอาตัวนี้และราคาแพงกว่าไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ข้อเสียมีไหม มีต้องบอกเลยนะครับข้อเสียมีต้องระวังเลยแรงดันเป็นไง สูงต้นทุนเป็นไง สูงหลักการในการติดตั้งแอร์นะครับเรารู้อยู่แล้วแหละว่าวิธีการทำงานของแอร์เนี่ยมันก็มีอยู่เท่านี้แหละคือแลกเปลี่ยนเอาอากาศร้อนข้างในออกไปข้างนอกแค่นั้นเองจริงไหมครับ และเอาอากาศเย็นข้างนอกมาไว้ข้างใน
ยังไงต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนช่างที่ได้เข้าร่วมการอบรมและสอบช่างแอร์มาตรฐาน PSI ด้วยอย่างมากๆเลยนะคะ และเชื่อว่าเพื่อนช่างทุกคนที่สอบผ่านจะมีความมั่นใจที่จะรับงานติดตั้งแอร์และบริการอย่างเต็มที่สมกับเป็นช่างมาตรฐาน PSI นะคะ ครั้งหน้าเราจะนำภาพบรรยากาศการอบรม การสอบ รวมถึงมุมมองความเห็นของเพื่อนช่างที่เข้าร่วมอบรมมาให้ติดตามกันในช่วง SatUpdate สองทุ่มตรงนะคะ สนับสนุนโดย Air PSI เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์